สวัสดีค่ะ มาพบกับพี่เสี่ยวเหยานะคะ วันนี้ก็วันที่ 11 พฤศจิกายน 2563 นะคะ ก็โครงการคนละครึ่งได้เปิดให้ลงทะเบียนกันในรอบที่ 2 วันที่ 11 พฤศจิกายน 2563 นะคะ ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาไปจนถึงเวลา 23 นาฬิกานะคะจำนวน 2,400,000 สิทธิ์นะคะ จากในส่วนของ 10 ล้านสิทธิ์ที่ไม่ใช้สิทธิ์นะคะ ภายใน 14 วันนะคะ หรือลงทะเบียนแล้วแต่ว่าไม่ได้ใช้สิทธิ์นะคะ ก็ทำให้มีสิทธิ์ตกค้างจำนวน2,400,000 สิทธิ์ทำให้มาเปิดกันลงทะเบียนกันในวันที่ 11 นะคะ แล้วก็ในช่วงเวลา 6:50 น.ก็อาจจะมีคนสมัครเยอะมากๆเลยนะคะ ซึ่งในรอบที่ 2 นี้ได้รับความสนใจจากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ที่จะใช้โครงการคนละครึ่งนะคะ รัฐบาลช่วย 50 เราออก 50 นะคะ ถือว่าได้รับความสนใจเป็นอย่างมากเลยนะคะ จึงทำให้จำนวน2,400,000 สิทธิ์นี้หมดภายในเวลา 3 ชั่วโมงนิดๆนะคะ 6 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกาเลยนะคะ 9 นาฬิกา 10 นาทีนี่แหละค่ะสิทธิ์หมดเลยนะคะ เหลือ0 สิทธิ์นะคะ ก็จะไม่สามารถสมัครได้นะคะสำหรับใครที่มาหลังจากนี้เมื่อกี้ก็ยังได้ยินว่าไม่สามารถสมัครได้นั่นหมายความว่าสิทธิ์เต็มแล้วนะคะ เราก็ขอแจ้งตรงนี้ว่าสิทธิ์ การสมัครคนละครึ่งรอบที่ 2 นะคะ วันที่ 11 พฤศจิกายนนะคะ เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ ภายในเวลา 3 ชั่วโมงเลยนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านที่สมัครได้ในรอบนี้นะคะ แล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับท่านที่สมัครรอบที่ 2 ไม่ได้นะคะ หรือยังสมัครแล้วแต่ว่าระบบล่มนิดนึงนะคะ ก็ยังไม่ได้นะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็สามารถใช้สิทธิ์ช็อปดีมีคืนได้นะคะ แล้วสิทธิ์เราเที่ยวด้วยกันก็ยังอยู่นะคะ ก็สามารถใช้ได้นะคะ วันนี้เสี่ยวเหยาก็มาแจ้งข่าวคราว คนละครึ่งรอบ 2 นะคะ สิทธิ์หมดเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ก็มาแจ้งแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ